เขาวงกตลิงคิงคอง แต่เราไม่เห็นลิงสักตัวหนึ่งของเก่งทำไมลิงมันมาสองตัวโอ้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องย่องก็ไม่มีผลแล้วค่ะ ตอนนี้อ่ะใครจะย่องเชิญน่ารักมากน่ารักว้าว เกือบไปเฮ้ยอันนี้ไม่มีลิงด้วยนะ เฮ้ย yo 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 bro อันปันเอง เอาละทุกคนวันนี้เราได้กลับมาอยู่กันใน Roblox กันอีกเช่นเคยนั่นเอง โอ้โหอ่ะเดี๋ยวทำไมไมค์มันเบาๆอ๋อลืมปรับ เอาละค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map เขาวงกตลิงคิงคอง แต่เราไม่เห็นลิงสักตัวหนึ่งไหนลิง ไม่เจอนะ เออ ตัวอะไรตรงนั้น อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหน้าเหลี่ยมอย่างเราก็ขอทดสอบเลยว่าลิงตัวนี้มันดุหรือไม่ไหนไปทดสอบกันเลย เขาวงกตนี้มีไว้เฉพาะไอ้นี่เท่านั้น ก็คือ ให้ผู้ที่มาเที่ยวสวนสัตว์ได้มารับชมลิงคิงคองในเขาวงกตเราต้องเป็นหน้าที่รับสอบว่า นี่ไงทุกคนลิง ลิงใช่ไหมน้องลิงเนาะลิงคิงคองสารน้องคองแกงทำไมลิงมันมาสองตัวโอ้ ลิงน่ารักมากเลยทุกคนมันไม่ดุนะคะ ไม่ดุไม่ดุ ลิงที่นี่ไม่ดุนะคะ ไม่ดุ ไม่ดุเลยค่ะ อ่ะ ไหนลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยลูกเย้ยน่ารัก น้องลิง น้องลิงน่ารักมาก น้องลิงน่ารักมาก ลิงน่ารักมาก น่ารักมากเลย น่ารักมาก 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 น่ารักว้าว เกือบไป อู้ น่ารักค่ะลิงที่นี่น่ารัก น่ารักก็แปลกแล้วค่ะ โอ้โห ดูเหมือนว่า ถ้าจะมาขนาดเนี้ย ไม่มากันทั้งฝูงทั้งสายพันธุ์เลยล่ะคะ ได้ใจจริงๆ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องย่องก็ไม่มีผลแล้วค่ะ ตอนนี้อ่ะใครจะย่องเชิญ เดี๋ยวก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ทาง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 ชึบ ทำไมมันเหมือนหนีหัวคุณลุงหัวล้านเลยโอ้เด็ด เฮ้ยเย มันคงไม่ทำอะไรแล้วทุกคนเราต้องค่อยๆ ไม่ทำอะไรก็แปลกแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วใครอยู่เชิญเลยโอ้ เอ้ยทุกคนเหมือนตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีลิงนะนี่ลิงมีน้อยมันน่าจะเป็นพวก introvert นะทุกคน มันอยู่เฉยๆมันอยู่นิ่งๆมันไม่สนใจเราหรอก มันหันมีอะไรกินเปล่านะแถวนี้ไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ไม่มีใครอยู่แถวนี้ใช่ไหมทุกคนเนาะเนาะเนาะเออ อืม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 มีลิงหรือเปล่า อ๋อไม่มีมันก็แค่นี้เฉยโอ้โหเขาก็ทำซะเราตกใจ โอ้ย มันเล่นยากเสียจริงโอ้กระตุกกระตุกอะชึบได้แล้วไปแล้ว เธอ ใจดีกันเราหน่อยนะ ชึบ เก่งมากลูก ขอบคุณ ที่ทำให้บล็อกมันร่วงลงมา มันยังจะมีหลอกเราอีกนะเออดีนะไม่มีลิงไม่งั้นเรา แย่แน่ ลมหายใจเข้าเมื่อเล่นออบบี้ ฉันจะไม่ทนแล้วนะ เราจะไม่ทนแต่เราจะกอบกู้เอกราช กอบกู้ เอกราชครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ อือ อืออือไม่ร่วงครับผมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่มีลิงด้วยนะ เฮ้ย yo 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 bro ว้าวมันดักอ่ะ แน่จริงก็มาดิมาดิโอ้โหตัวมันใหญ่มากอ่ะ เธอไม่ให้ฉันจุกหน่อยเหรอโอ้ โห รออะไรครับรออะไรอะครับพี่รออะไรอะโอ้โห แบะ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 แน่จริงก็มาสิจ้ามาสิ เหยียบจุด save ข้างล่างมีอะไร อุ๊ย ตัวอะไรนั้น ไม่น่ารอดนะสภาพนี้เราไปกันดีกว่าแล้วเมื่อกี้นะคะเราเห็นประตูทางออกโอ้ว้าวว้าวทางออกนี้จะไปถึงไหมทางออกนี้ว้าทางตัน เอาไม่ตายด้วยอ้าวเราไม่ตายเฮ้ยบั๊กเหรอ อ้าว เอาเมื่อกี้เราไม่ แต่เมื่อกี้เราไม่ตายจริงๆนะโอ้ my god เราจะไปอย่างนุ่มนวล นุ่มนวล สมนชัยโอ้ยตัวอะไรนะ ทุกคนเห็นปะ อะไรอ่ะปลาวาฬอ๋อเพื่อนเพื่อนแต่งตัวเหรอ สวัสดี <laughs> ไปยืนอะไรบนหัวลิงกัน อ่ะให้เพื่อนล่อไปนะคะส่วนเราก็เดินตามอัธยาศัยขอบคุณมากเพื่อน ฉันเชื่ออ้าวมีตังค์10 บาทไปดีกว่า เอาออกจากสวนสัตว์ที่นี่ได้แล้วทุกคนโอ้โห ลิงที่นี่ดุมาก ดุมาก อะไรอ่ะ อ้าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนน่ารอ อุ๊ย อ๋อ เหมือนว่าที่นี่จะเป็นห้องของผู้บริหารนะ เดี๋ยวเราจะไปแจ้งเขาว่าลิงมันไอ้นี่ไปแล้ว อ่ะเอาเดี๋ยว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 เฮ้ย Baby Shark ไปทำอะไรตรงนั้น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืมไม่ให้เวลาพักผ่อน Baby Shark ไปนู่นแล้ว ทำไม ทำไมไม่รังแก เราหนีก่อนดีกว่า ไม่น่ารอดสภาพนี้ ไม่ได้แอมหรอก ลิงแค่นี้เราหนีมาจนชินแล้วอะนะ ไม่มีอะไรมันรังแกเราได้วะ เอ๊ะ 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 ลิงสองหัว เอ๊ะ Skibidi เน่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  Skibidi เน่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  สนุกโอ้เกือบไป ถ้าเราหล่นไปนะ เรียบร้อยแน่ ทำไมห้องผู้บริหารมีลิงด้วย เออ ถามแค่นั้นแหละ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เลย โอ้ ห้องผู้บริหารมีลิงด้วย ไม่เดี๋ยวเรากระโดดผิดทาง <laughs> อ้าวตก นิ่ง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 เพื่อนลอยแล้ววู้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  แน่จริงก็มาแซ่มาเด้มาเด้ อะเชอะ อะชอแชะ อะเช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 อะอะเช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 อะ เราสนุกเนาะสนุกเนาะอ่ะอ่ะอ่ะไปต่ออุ๊บ คราวหลังข้าพเจ้าจะจดจำไว้ว่า ทุกที่นี้มีลิงคิงคอง หน้าเหลี่ยมไม่พอใจแล้วนะ อ่ะ ไป รู้ trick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  เมื่อกี้เหมือนจะกระโดดในชีวิตจริงไปด้วยแล้วอ่ะไป ไปครับผมอ่ะจับตามองก่อนชึบ ชึบ รอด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 ครับผมรอด เรานี่มันฉลาดครับผม ไปไปไป วัดวัด วัด วัด เดี๋ยวลิงสองหัวอีกแล้วเหรอ ฮะ แต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันน่ะ เก่งว้ายตามมาไม่ได้ว้าย <laughs> ชิปแต่เราสามารถขยายหน้าจอได้ใช่ไหมขยายไม่ได้เลยทุกคนเขาทำขอบเขตมา ดีมาก ฮ่าจะกระโดดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ชึบเหยียบจูเซฟไปอุ้ยหวัดดี Baby Shark ว้าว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 ว้ายว้ายมันไม่ได้กินเราค่ะวู้ วู้ ชิดซ้ายเสมอแล้วเราจะปลอดภัยชิดซ้ายลูก จะปลอดภัย ชิดซ้ายแล้วเราจะไม่ปลอดภัยนะคะ ชิดตลอดซ้ายตลอดทางซ้ายตลอด น้องเข้าไปดิน้องเข้าไป ไม่กล้าเข้าเลยโอ้วันนี้แม่วิชาโอ้ ว้าว เกือบไปแล้วเราถ้าตกไปข้างล่างมันจะเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันคืออาบน้ำแร่แช่ตัวของ ยินดีต้อนรับ จะเอาใช่ไหมกวนนะจะเอาใช่ไหมนี่จะเอาใช่ไหม เอ้า อะไรอ่ะ นะแป๊บหนึ่ง เห็นลูกศรชี้ไปทางนี้ทุกคนจะมีอะไร อ้าว สวัสดีเพื่อนมาทางนี้ <laughs> อ้าวเหรอเขาให้มาทางนี้เหรอ โอ้ไอเราก็อุตส่าห์โอ้ ดูเหมือนว่าที่ห้องนี้ เบบี้ชักจะไม่ใช่ผู้บริหารนะทุกคนแล้วผู้บริหารอยู่ที่ไหน เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยหน้าจอมันแบบเนี้ยจะเหมือนมาริโออะตืด ตืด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 แล้วมีลิงอันแน่เอาเพื่อนเราตุยไปแล้วตืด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 เฮ้ยมองอย่างนี้ก็สนุกนะสนุกนะ ขึ้นมาทางไหนขึ้นทางนี้ เมื่อกี้กำลังแบบเอามาเลยเอามาริโอ มาริโอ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  มาริโอ ว้า มาริโอ อยู่กับมาริโอ กับมาริโอมาริโอเราค่อยๆกระโดด มาริโอ มาริโอ มาริโอมาริโอ มาริโอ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  save ทันครับผมอันนี้อะไร ต้องกดไปทางนี้ ทำไมลิงตัวนี้มันกระโดดได้อะ เฮ้ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกทุกคนลิง กับปล่อยแต่ลิงมันฉลาด แต่เราฉลาดกว่า จิลตะเคิร์ฟบีอาร์ม เดี๋ยว โอเคโอเค โอเคไม่ใช่สักพักมีลิงหล่นลงมานี่ฮาเลยนะไม่มีอ่ะ save เพื่อความปลอดภัยจึ๊บ ถ้าจะให้หล่นลงมาตุยเฉยๆไม่ได้ด้วยนะ คือเราต้องไปทางไหน เกือบไปแล้ว <laughs> เรานี่มันฉลาด ถึง เอ้ยไออันนี้เป็นดึงดึงครับ ดึง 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 เจแซบไป let's go what อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย งงนะ เดี๋ยว ทำไมมันไม่เมตตากับเราเลย เออต้องทำไม่ได้ อืม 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 หยิบหัวโด่งๆของไอ้ลิงไว้ ชึบ ถึงให้เราทำอะไร ทำทำไมอ่ะ อ๋อ โอเค เก็ตละ ชึบ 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 อุ้ย โอ้ ว้าว it's so nice <laughs> มีลิงเกาะด้วย เก็บเหรียญไปเลยค่ะมาริโอ เราผ่านด่านมาริโอแล้วทุกคน ด่านต่อไป เมื่อไหร่เราจะออกจากที่นี่ได้สักที โอ้ อันนี้เหมือนว่า เขาไม่ขึ้นไปหรอก ชิป ไป ทุกคนไปต่อ ไปต่อ มันเป็นเขาของกดสีชมพูชอบจัง อู้ วัด เมื่อกี้เรามองเห็นอะไรเนี่ย เมื่อกี้เรามองเห็นอะไร ชิป ออบบี้แค่เนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก หยิบหัวโดโด เหยียบ จุด save มาแล้ว ไป มีลิงด้วย จุด อืม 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ชืบทุกคน ทำไมมันยากจังอ่ะ ตลกไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน อืม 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 ชอบที่กระโดดอันนี้มากเลยจืดจืดจืด ดูเหมือนว่าอันนี้นะคะ ถ้าเรากระโดดแล้วเราจะลงมาในหัวลิงนะ แต่ดูเหมือนว่าเราจะฉลาดเกินไง กระโดดมาตรงขอบ เราเก่ง วิเหมือนว่าเราจะ เฮ้ย เรากระโดดตรงนี้ไปได้เลยปะ น่ะ เราเห็นอะ อ้าว อ้าว ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าว มันไม่ใช่หรอ คืออะไร อ้าว ทำอะไรอะ อ้าว ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยว มันไม่ตรงคอนเซปต์ <laughs> ทำไมไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ตั้งสติทุกคนเราต้องแบบ ชึบต้องมีไหวพริบไหวพริบไงไหวพริบ ชึบ ชึบ ที่มันไม่กระโดดให้ ชึบ bye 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 อ้าวชึบ ชึบ ชึบชึบ หืม อืม อืมอืมอืม อืม เนี่ยทุกคนได้ละเราต้องจับจังหวะดี อืม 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 ชึบอันเดียวเท่านั้น จ้า My Little Pony วู้ เหมือนว่าลิงคิงคองไม่ชอบ My Little Pony นะจ๊ะ มันมีลิงอยู่อ่ะ ข้ามฐานครับข้ามฐานข้ามฐาน ลิงอีกลิงอีกมีลิงอีกลิงมันกำลังแบบ โอ้ โอ้ fantastic เรานี่มันฉลาดจริงๆเราแฮกลิง โอเค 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 ไม่อยากพูดเยอะ ให้ภาพมันอธิบาย <laughs> It's not honest but it's so funny. No เราจะทำการชึบชึบเกิดจากความชินที่สะสม ในร่างกายมากเกินไปชึบ save จุดสีชมพูเอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยอันนี้เขาทำน่ารัก อุตส่าห์ชมว่าน่ารักแต่ว่ามันทำกันอยู่ ไม่ชินละ เดี๋ยวเราต้องจึ๊บหัวลิงไปจึ๊บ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  จึ๊บทำได้อยู่เราทำได้อยู่เราทำได้อยู่ มันไม่ได้โดนหัวลิงนะแต่ว่าเราล่วง คิดสภาพเวลาเราล่วงมันยากไหมล่ะมันยากไหมล่ะ ประเด็นคือหัวลิงมันทะลุได้นั่นแปลว่ามันโดนได้ปะ เฮ้ยเราลองโดนหัวลิงดูไหม โดนดูลองโดนดู ชึบไม่ได้โดนไม่เป็นไร อ้าวโอเค เก็ตละ เออฉันไม่ตลกนะ แต่ละอย่าง งงอ่ะ มันยังไงอ่ะ นี่มันต้องแบบชึบใช่ไหมแล้วเราก็ ชึบนี่มันต้องอย่างนี้เขาเรียกว่ากะครับกะเอาอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอให้หัวลิงโผล่ขึ้นมาใหม่เราค่อยกระโดด โผล่ขึ้นมาปึ๊บอ่ะชึบชึบ ชึบ ชึบ ปึ๊บ save ครับผมไปต่อยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีก มาเป็นรูปทรงเลขาคณิตเลย สอบผ่านคณิตศาสตร์แน่นอนครับอย่างนี้อ่ะกระโดดชึบ ชึบ เราเกาะเป็นจุ๊บจุ๊บอ่ะไม่ใช่จุ๊บจุ๊บ ว้าว มันมีหัวลิงด้วยเหรอ เดี๋ยวทำไมไม่นัดกันก่อน โอ้โห อ่ะไปชึบ ไป ชึบ โอเคได้ หัวลิงผ่านไปชึบเราก็รีบกระโดด ชึบ ชึบชึบเก็บเหรียญ เก่งอะครับผม พักก่อน เห <laughs> นื่อยเอาหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะเล่นต่อเล่นต่อ ชึบอ่ะด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายฉันจะเล่น ก็คือด่านอะไรมันคืออะไรอะทุกคน ไป yo yo bro yo yo เดี๋ยวมันคืออะไร เราจะวิ่งเป็น The Flash เลยเหรอเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นี่เป็น The Flash จู้ เราต้องทำยังไงอะ ต้องกระโดดเหรอ เอาใหม่ ต้องกระโดดเหรอ แน่แน่ อ้าว อ๋อมันลอยอยู่ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้ชึบต้องกระโดดก่อนที่จะถึงชึบ ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดชึบ ชึบชึบ ชึบอันนี้ไม่ต้องกระโดด หลบกระโดด หลบเอื้อหลบไม่ทัน เอ้ยเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่เราต้องจับทางก่อนนะคะกระโดด กระโดด กระโดด ไม่ต้องกระโดด กระโดด หลบ กระโดด ไม่ต้องไอ้นี่ ชึบ ชึบ อ๋อไม่ต้องกระโดด ร้องไห้แล้ว <laughs> ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่านะ อุ้ยร่างกายลอยมา ชึบ เออ อ่ะ กระโดด ชึบ ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดดอันนี้ ชึบ หลบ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  ชึบ ให้ภาพอธิบาย ชึบ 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 ร่างปลิวเลยครับ โอ้ยหนอแม่นาง ออกจากนี่กลายเป็นนักวิ่งมาราธอนแล้วครับตอนนี้ อ้าว วิ่ง วิ่งมาราธอน ชึบ เธอ หมดความอดทน ไม่เป็นไรเราต้องทำได้ เราต้องเป็นนักวิ่งมาราธอนอันดับหนึ่ง ไป กอบกู้เอกราชจ้า ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ กอบกู้เอกราชครั้งที่ห้า ห้า ห้า เอ้า อะไรอะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แล้วดูเหมือนลิงมันจะเยาะเย้ยตึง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  ไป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  ชึบ ฮึบชึบ ผลตามกล่าวครับผม ผลตามกล่าวครับผม ตอนนี้ ชึบ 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 ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด ชึบ กระโดดแล้วแล้ว อ้าว ชึบ ชึบ หลบ ลึบ ไล่ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย เออ ชึบ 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 ว้าว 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 กระโดด กระโดด มันเสียวมากเลย โอ้ ไม่ต้องกระโดด หลบ หลบ หลบหลีก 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 ว้าว มันจะผ่านอยู่แล้ว Oh my god มันเป็นด่านที่ยากมากเลยอ่ะ นั้นเดี๋ยวเรา อุ้ยเพิ่งใช้เสียงนุ่มนวลอ่ะ ไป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  ได้แล้ว ชึบ อ้าว โอ้โห เล่นแบบนุ่มนวล เอาจริงแล้วนะ งงกับเหตุการณ์เมื่อกี้ จะไม่บรรยายจริงจังอยู่ พึบ เธอ จุดหมายอยู่ตรงไหน <laughs> ถามแค่นั้นแหละ เราจะทำกา น ผมไม่ได้ ตึง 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 เราจะไม่เดิน เราจะอยู่นิ่งๆชึบเนี่ยเพื่อให้ไอ้นี่มันสไลด์ไปเองเลย เราจะได้ไม่ต้องกลัว ชึบ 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 ได้ละได้ละ อุ้ย อุ้ย เกือบเนาะ เกือบครับพี่น้อง อ้าว เน็ต เราไม่ควรที่จะออกแบบอย่างนี้ได้นะคะ ควรจะมีกำแพงมากันไว้ เพื่อไม่ให้เราตกแมป แบบที่เห็นค่ะ ขอร้องนะคะ ช่วยลดทางให้สั้นหน่อยค่ะ ตอนนี้ แป๊บนึง เหนื่อยแป๊บ เราต้อง เอาจริงละ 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 ไม่เล่น ไม่เล่นตุกติก ไป ตึง เราต้องพักหน่อย พักหน่อย พักเหนื่อย ไป let's go ชึบ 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 ได้แล้ว อ๋อ what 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 หน้าเหลี่ยมไม่ตลกกับการกระทำของคุณ ถ้าคุณเห็นหน้าเหลี่ยมให้คุณให้กำลังใจโดยการกดไลค์และกดติดตาม เพราะตอนนี้หน้าเหลี่ยมไม่ไหวแล้ว โดนเบียดครับผม ผมโดนเบียด โอ้ my god ชึบ เศษซากเพื่อนมันกระเด็นมาขวางหน้าเรา ชึบ หัวติดอยู่ตรงนี้ ว้าว หัวติดอยู่ตรงนี้ ว้าว ว้าว ตา หลบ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  กระโดด กระโดด กระโดดไป ชบ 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 ชึบ ชึบ รู้แล้วว่าเราควรเดินไปด้วย เพราะว่าเราจะได้ไม่ตกแมปเหมือนตอนนั้นนะคะ ชึบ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  ชึบ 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 ฉันหมดกำลังใจแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว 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 อ่ะ อีกตาเดียว ตาเดียวเท่านั้น แล้วจะพอทันที อ่ะชึบ เราต้องทำได้ค่ะทุกคน คราวนี้ทุกคนต้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆอะมันหัวร้อนมากอะมันแบบว่ามันยากจน สุดๆอะ โอเค เรื่องนี้จบ รู้เรื่องกัน รู้เรื่อง รู้เรื่อง เดี๋ยว ต่อยหน้าลิงแล้วอ่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สนุกกันหรือเปล่า คนเล่นไม่สนุกแต่ลิงหัวร้อน สนุกกันหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่อยู่แล้วลิง ติ ติ มาดิ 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 ชอไม่โดนนะครับ ไม่โดน จูบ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 ปีด ปุดปีดปุดปีดปืดปุดปีดปุดปีดปุดปีด ไปดีกว่า